โอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้เราอยู่กับช่อง ZNY TV นะคะวันนี้เราจะพาไปทัวร์ของแบบประตูถัดไปนะฮะ ซึ่ง ประตูถัดไปนี่เขาบอกว่าน่ากลัวมากๆไอเราก็ไม่เชื่อไงว่าน่ากลัวจริงเดี๋ยวเราจะไปลองกัน จะขนาดไหนกันเชียว นี่ไงประตูถัดไป เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียว ไปเลย
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนบ้านแปลกๆที่ซึ่งมีผู้หญิงหลายคนอาศัยอยู่ แต่ผู้หญิงคนนั้นเรากลับไม่เคยเห็นหน้าเขาเลย
ดูหน้าคนนี้เอาไว้นะเขาจะเป็นผู้หญิงเทสดี เอ้ย นี่ฉันอยู่ ในห้องของฉัน จะพูดทำไมเนี่ย เราก็อยู่ในห้องของเราอยู่แล้ว พักพอแล้ว เราต้องไปเรียนต่อ ดูก่อนมีอะไรเปล่า ห้องเรามาดูวังเวอ่ะ นี่คือห้องน้ำ โอ้ไม่เอานะ ฉันไม่สามารถเรียนต่อได้ถ้ายังมีเสียงอยู่แบบนี้ ฉันควรขึ้นไปชั้นบนและไปบอกเขาว่าให้ลดเสียง เฮ้ แกต้องการอะไร ช่วยลดเสียงให้ฉันหน่อยได้ไหม คุณคิดว่านี่มันเสียงดังแล้วเหรอ คุณเรียกว่าเสียงนี้มันดังแล้วเหรอ ใช่แล้วมันเสียงดัง คุณกำลังรบกวนความสงบ ฉันพนันได้ว่าคุณเป็นคนเดียวที่บ่น มากมากแน่แดะ ฉันพนันว่าแน่นอนเลยว่าคุณต้องเป็นคนที่บ่นมากที่สุด ถ้าเพื่อนบ้านบอกว่ามันดังเกินไป ฉันจะคิดเกี่ยวกับมัน ดูนี่สิฉันจะถามพวกเขาเดี๋ยวนี้ ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ในห้องหรือเปล่า มีใครอยู่ไหม ดูเหมือนเขาจะไม่อยู่นะ เขาอาจจะยังไม่กลับมา ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้อยู่บ้านบ่อยๆไม่ใช่ที่บ้าน คุณแน่ใจนะว่ามันไม่ใช่แค่ห้องว่างๆแน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้บ่นถ้าไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่ มันไม่มีเลย บางครั้งฉันอาจได้ยินเสียงการเปิดเพลงและเปิดประตู ดูเหมือนว่า จะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดอะไรอ่ะ หญิงสาวเทสดีว่ะ อ้าวเรื่อง เธออยู่บ้านหรือเปล่า ดูว่ามันแปลกๆเกินไป นั่นคือครั้งแรกที่ฉันเคยเห็นเธอ ทำไม เธอใส่เสื้อสีดำหมดทั้งตัวกันล่ะ เกิดอะไรขึ้น คุณสามารถโต้เถียงที่อื่นได้ไหม ขอโทษนะ ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหม ฉันมาจากชั้นล่างนะ เพลงดังๆจาก แตกหักด้วยคุณเหรอ ดีเล็กน้อยนะ คุณควรไปสุดถัดไป เธอเพิ่งออกไป และมีคนอื่นไหม คุณหมายถึงอะไร ฉันมั่นใจว่าเป็นผู้หญิงที่มีคนอื่นอะ พวกที่แปลกๆ พวกเขาทั้งหมดมีรูปแตกต่างกัน แต่พวกเขาสวมชุดสีดำสนิท พวกเขาไม่เคยพูดอะไรเลย แม้แต่ทักทาย ไม่เป็นไร ใครมาก ที่จะถามฉัน ถ้ามันคือทั้งหมดที่รักฉัน ยังคงต้องทำ ขอให้มีความสุขนะ ขอบคุณนะ คุณก็เช่นกัน ฉันว่ามันแปลกๆ แต่ไม่ใช่ที่ฉันมีเสียปัญหา โอเค เรากลับห้องเรา จ่ายแม่งเลย มันจะเปิดทำไมวะ อุ้ยเหี้ย เฮ้ย มึงใครเนี่ย เฮ้ย มึงใคร ที่มันมารื้อเสื้อผ้าเราหมดเลย ดูเหมือนว่าเพลงจะหยุดแล้วนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกัน หลังจากปัญหาที่ เขาให้ฉัน โอ้ ในที่สุดฉันก็สามารถเรียนได้ ตัดภาพมาที่กลางคืนนะฮะ เออ ตื่นแล้วเหรอ นี่เราตื่นมากลางดึกเหรอเนี่ย ฉันไม่สามารถใช้เครื่องดื่ม ฉันอยากหาเครื่องดื่ม เออ นั่นแหละ ฉันจะไปซื้อโซดา ทุกคนเห็นเหมือนผมปะ โคตรน่ากลัวเลย ใครมามองอ่ะ เขามามองแล้วเขาก็ไปนะ ไปเดี๋ยวเราออกไปซื้อโซดากันดีกว่า เฮ้เกิดอะไรขึ้น เฮ้คุณมาทำอะไรที่นี่ โอ้คุณ อย่ามาแอบมองฉันแบบนี้นะ อะไรเข้ากับคุณ คุณขาวเป็นแผ่นไม้ ขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม แน่นอน ผู้หญิง ประตูห้องข้างๆของคุณให้ฉันเกิดอะไรขึ้นกับเขา คุณหมายถึงอะไร มันไม่มีเหตุผลเลย ฉันไม่รู้ว่ามีกี่คน ที่อยู่ที่นั่น แต่ พวกเขาไม่เคยทำให้เสียงดัง เดียว และผนังเหล่านั้น ฉันควรจะสามารถได้ยินพวกเขาพูดกับอะไรย้ายมารอบๆได้ไหม มันทำให้ฉันตกใจ เฮ้ย อะไร โอ้โหเหี้ย พวกเขาเป็นใคร ฉันจะกลับไปที่ห้องของฉัน แล้วไว้เจอกันนะ ไม่ใช่ไม่อยู่ในห้องกูนะ เสียงอะไรน่ะ ฟังดูเหมือนมันมาจากชั้นบนนะ เดี๋ยวมาดูมันมาจากชั้นบนนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อน คนดู นี่ชั้นอะไร ตอบผมที เห็นเหมือนผมใช่ไหม นี่ชั้นอะไร นี่มันชั้น2แล้ว ไอ้นั่นมันลอยได้ไง วิชาตัวเบา อุ้ย เฮ้ Are you okay? เปิดประตูให้ฉันหน่อย มันแปลกๆ มีเครื่อง PlayStation มากูอยากได้ว่ะ Play 4ด้วยนะ มันแปลกๆ เฮ้ ดูตรงโน้น ดูมันทำ อันนี้รูอะไรอะ ไปเดี๋ยวเราดูช่องนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อีป้า เธอเป็นอะไร แขนขาถึงขยายใหญ่ได้ล่ะ นี่มันหมายความว่า ผู้หญิงพวกนั้นทั้งหมด ที่มีตัวเลขต่างกัน เป็นผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหม เธอจะไปไหน เธอยังคงอยู่ในทางเดิน ฉันต้องมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง โอ้โห เปิดดีอีเหี้ย วิ่ง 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 โอ้โห เอ้า จบแล้วเหรอ สงสัยไอ้ตรงที่ อะไรวะ ปีนออกมาจากหน้าต่าง แล้วเราวิ่งหนี แล้วก็กลับห้อง แล้วก็ตัดจบแบบหนังไทย งงเลยตอนฉากนั้นอะ โอเค แล้วก็ขอบคุณคนดูที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ผมขอสัก 3 ไลค์ได้ไหม ขอบคุณครับ